สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูก้อยกับวิชาสุขศึกษาอีกเช่นเคย นักเรียนอาจจะแปลกใจนะคะว่าทำไมคุณครูได้รับบาดเจ็บแบบนี้ คุณครูก็จะบอกนักเรียนว่า บังเอิญคุณครูก็ได้รับอุบัติเหตุจากที่โรงเรียนนะคะ ก็คือลื่นล้มตกบันไดนะคะ นักเรียนไม่ต้องเป็นห่วงครูนะคะ ที่คุณครูพูดมาเมื่อสักครู่ คุณครูก็อยากให้นักเรียนนะคะ ได้เห็นภาพว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุในโรงเรียน นักเรียนอาจจะได้รับบาดเจ็บนะคะ ทางร่างกาย หรืออาจจะขั้นรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ ในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเนื้อหาความรู้มาฝากนักเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับอันตรายในโรงเรียน ซึ่งจะเป็นอันตรายในการเล่น ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปเรียนพร้อมกันได้เลยค่ะ นักเรียนเห็นบรรยากาศข้างหลังคุณครูไหมคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนนะคะ คงจะคิดถึงบรรยากาศที่โรงเรียนแล้ว โดยเฉพาะสถานที่ที่เด็กๆโปรดปรานมากที่สุดนั่นก็คือ สนามเด็กเล่น การเล่นนะคะจะช่วยส่งเสริมพัฒนาการของเด็กๆนะคะ ในด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมเป็นอย่างดี แต่ว่าเราจะมีวิธีเล่นอย่างไรให้ปลอดภัย เล่นอย่างไรไม่ให้ได้รับอันตรายจากการเล่นนะคะ วันนี้ให้เด็กๆนะคะตั้งใจเรียนนะคะ ความรู้ที่คุณครูนำมาฝากนักเรียนในวันนี้นะคะ ก็คืออันตรายจากการเล่น และวิธีปฏิบัติตนนะคะ ให้ได้รับความปลอดภัยจากการเล่น พร้อมแล้วเราไปเรียนด้วยกันเลยค่ะ
อันตรายจากการเล่น จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกสาเหตุของอันตรายจากการเล่น 2. เสนอแนวทางการป้องกันอันตรายจากการเล่น 3. ตระหนักและเห็นความสำคัญของการป้องกันอันตรายจากการเล่น นักเรียนคิดว่าสถานที่ใดในโรงเรียนมีอันตรายมากที่สุดคะ ในความคิดของครูก้อยนะคะ คุณครูคิดว่าสถานที่ที่มักจะเกิดอันตรายและอุบัติเหตุบ่อยครั้งก็คือสนามเด็กเล่น อันตรายหมายถึง เหตุการณ์หรือสิ่งที่ทำให้อาจเกิดการบาดเจ็บ เจ็บป่วย หรือสูญเสียทรัพย์สินสิ่งต่างๆ หรืออาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต ลักษณะของการเล่นที่ดี การเล่นที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ อย่างเช่นการเล่นกีฬาชนิดต่างๆ เล่นในสถานที่ที่มีอากาศสดชื่น ไม่มีฝุ่นละออง เล่นให้เหมาะสมกับวัย เล่นโดยไม่มีการพนันหรือมุ่งผลแพ้ชนะ เล่นกับเพื่อนหลายคนไม่ควรเล่นคนเดียว หัวข้อต่อมาลักษณะการเล่นที่เป็นอันตราย การปีนป่ายไปเล่นบนที่สูง การเล่นสิ่งอันตราย การไม่เล่นตามกฎกติกา เล่นโดยไม่สวมรองเท้า เล่นในสถานที่อันตราย ใช้อุปกรณ์แหลมคมหรือเล่นโดยเสี่ยงต่อการได้รับบาดเจ็บ เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้และความเข้าใจในเนื้อหามากขึ้นนะคะ วันนี้ครูก้อยนะคะก็นำนิทานเด็กดีเรื่องพี่ปอกับน้องป่าน ซึ่งจะให้ความรู้เกี่ยวกับการเล่นที่ปลอดภัยมาให้นักเรียนได้ชม ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปชมนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเด็กดี พี่ปอกับน้องปาน ตอนเล่นสนุกอย่างปลอดภัย วันหนึ่งที่โรงเรียน คุณครูพาพี่ปอ น้องป่าน และเพื่อนๆ ไปเล่นที่สนามเด็กเล่น น้องป่านวิ่งไปเล่นที่บ่อทราย ที่นั่นมีน้องแพรกำลังก่อกองทรายอยู่ ทั้งสองเล่นกันสักครู่ เด็กชายต้นก็เดินเข้ามา แล้วหยิบเอาทรายมาโรยใส่ศีรษะน้องแพร
ต้นมาแกล้งเราทำไม นี่แน่
น้องแพรลุกขึ้นมาต่อว่าพร้อมกับหยิบทรายขว้างใส่หน้าต้นทันที
ฮือฮือ
ต้นร้องไห้เพราะเม็ดทรายกระเด็นเข้าตา คุณครูน้ำฝนได้ยิน รีบเข้ามาห้ามไม่ให้เด็กทั้งสองทะเลาะกัน น้องป่านจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้คุณครูฟัง ต้นแกล้งเอาทรายมาโรยใส่หัวของเพื่อนแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ คุณครูน้ำฝนดุ และที่น้องแพรขว้างทรายใส่เพื่อนนี่ก็ไม่น่ารักเหมือนกัน เม็ดทรายที่กระเด็นเข้าตาอาจทำให้เพื่อนตาเจ็บได้
ขอโทษนะแพร
ขอโทษนะต้น
เด็กทั้งสองกล่าวขอโทษซึ่งกันและกัน ก่อนที่คุณครูน้ำฝนจะพาต้นไปล้างตา น้องป่านไม่อยากเล่นที่บ่อทรายต่อแล้ว จึงวิ่งไปหาพี่ปอที่กำลังเล่นชิงช้าอยู่ พี่ปอเห็นน้องวิ่งเข้ามา ก็อยากจะเล่นอวดน้อง จึงแกว่งชิงช้าให้แรงขึ้น เพื่อให้ชิงช้าลอยสูงขึ้น ปออย่าแกว่งชิงช้าแรงๆแบบนั้นสิคะ ถ้าหนูจับไม่แน่นพลัดตกลงมาก็จะเจ็บตัวได้ คุณครูดาวเดินเข้ามาเตือน
ครับคุณครู ปอจะไม่แกว่งชิงช้าแรงๆอีกแล้วครับ
พี่ปอรับปาก ยังไม่ทันที่ครูดาวจะเดินจากไป น้องบอลที่กำลังเล่นชิงช้าอยู่ข้างๆพี่ปอ ก็ลุกขึ้นยืนโหนชิงช้าพร้อมกับออกแรงแกว่งไปมา บอลยืนโล้ชิงช้าแบบนี้ก็ไม่ได้จ้าหนูอาจพลาดตกลงมา มีเด็กหลายคนต้องหัวแตกหรือแขนขาหักพอเล่นชิงช้าผาดโผนอย่างที่บอลทำนี่แหละ ครูดาวเข้าไปบอกใกล้ๆ น้องบอลได้ฟังรู้สึกกลัวจึงรีบเปลี่ยนท่ามานั่งแกว่งตามปกติ น้องบอลเล่นชิงช้าสักพักก็วิ่งไปเล่นเครื่องเล่นอย่างอื่นต่อ ป่านก็เลยมาเล่นชิงช้ากับพี่ปอ ทันใดนั้น หนูแป้งกับหนูจ้าจ๋าก็วิ่งเข้ามา ทั้งคู่เกือบถูกชิงช้าของพี่ปอกระแทกชน คุณครูดาวตกใจร้องห้ามว่า แป้งกับจ้าจ๋าอย่าวิ่งเข้ามาเวลาที่เพื่อนกำลังแกว่งชิงช้าเล่นอยู่นะคะ เพราะเพื่อนอาจหยุดชิงช้าไม่ทัน และกระแทกใส่จนล้มลงบาดเจ็บได้ พวกหนูๆต้องรู้จักระวังตัวด้วยนะคะ สักพักปอกับป่านก็เปลี่ยนไปเล่นไม้ลื่น ระหว่างที่เด็กทั้งสองกำลังจะปล่อยตัวถลายลงมาตามไม้ลื่น กองก็วิ่งสวนทางขึ้นมา คุณครูน้ำฝนจึงเอ่ยห้าม กองครับ เวลาที่เพื่อนกำลังลื่นถลายลงมา กองไม่ควรวิ่งสวนขึ้นไป เพราะจะกระแทกทำให้บาดเจ็บทั้งคู่ วันหลังอย่าทำให้ครูเห็นอีกนะจ๊ะ กองรีบกล่าวขอโทษคุณครู แล้ววิ่งไปต่อแถวเพื่อนที่กำลังขึ้นไปเล่นไม้ลื่น ขณะที่เด็กๆกำลังเล่นสนุก อีกมุมหนึ่งของสนามเด็กเล่น ซึ่งเป็นที่ตั้งของกรงไต่ก็มีเสียงหล่นดังตุ๊บ แล้วตามด้วย
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บจัง เจ็บ ฮือฮือ
เป็นเสียงของน้องกันที่เล่นปีนป่ายอยู่บนกรงไต่แล้วไม่ระมัดระวังจึงพลัดตกลงมา คุณครูน้ำฝนจึงรีบเข้าไปดูและพาไปที่ห้องพยาบาล คุณครูดาวหันมาบอกว่า เวลาที่เด็กๆปีนเล่นบนที่สูง ต้องระมัดระวังจับให้มั่น และไม่ควรปีนขึ้นไปบนต้นไม้หรือที่สูงอื่นๆ ที่ผู้ใหญ่เห็นว่าอันตราย เพราะถ้าพลาดตกลงมากระแทกกับพื้นจะบาดเจ็บมาก โชคดีที่น้องกันตกลงมาไม่สูงนักเลยไม่เป็นอะไรมาก พี่ปอกับน้องป่านเห็นน้องกันร้องไห้เสียงดังเพราะเจ็บมากจึงนึกกลัว และตั้งใจว่าจะคอยระมัดระวังตัวมากๆ เวลาที่จะเล่นกรงไต่ และทันใดนั้นก็มีเสียงกรี๊ดและเสียงร้อง บอกให้หยุดดังมาจากเครื่องเล่นม้าหมุน บิ๊ก เจเจ และมิวกำลังปั่นให้ม้าหมุนเคลื่อนไปเร็วจีทางหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ขณะที่หนูก้อยส่งเสียงร้องด้วยความกลัว คุณครูน้ำฝนรีบเข้าไปห้ามพร้อมกับดุว่า ถ้าหมุนเร็วแบบนี้พวกหนูอาจจะถูกเหวี่ยงตกกลิ้งลงมาได้ และการที่ทำให้เพื่อนตกใจร้องไห้แบบนี้ เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง ขอโทษเพื่อนซะ บิ๊ก เจเจ และมิวทำหน้าเสีย พร้อมกับกล่าวขอโทษหนูก้อยและคุณครู คุณครูน้ำฝนหันไปเรียกเด็กๆมารวมตัวกันแล้วสอนต่ออีกว่า การเล่นเครื่องเล่นทำให้เกิดความสนุก แต่ก็อาจเป็นอันตรายได้ ถ้าเด็กๆเล่นเครื่องเล่นกันอย่างถูกวิธี ก็จะทั้งสนุกและปลอดภัยนะจ๊ะ เด็กๆต่างตะโกนรับปากคุณครูว่าจะเล่นกันดีๆ เพราะไม่มีใครอยากเจ็บตัว คุณครูดีใจที่เด็กๆทุกคนเป็นเด็กดี เชื่อฟังที่คุณครูสอน เล่นเครื่องเล่นอย่างไรให้สนุกและปลอดภัย ไม่ประมาทเวลาเล่น เวลาเล่นเครื่องเล่นประเภทที่ต้องปีนป่าย เด็กๆไม่ควรปล่อยมือ หรือยึดจับเครื่องเล่นเพียงมือเดียว และไม่ควรผลักกันบนเครื่องเล่น เพราะอาจพลัดตกลงมาได้รับบาดเจ็บได้ เล่นถูกวิธี การเล่นไม้ลื่นที่ถูกวิธี ควรนั่งลงและลื่นตัวลงมา ไม่ใช่เดินไต่รางลื่นกลับขึ้นไปข้างบน เวลาเล่นไม้ลื่น เด็กๆไม่ควรนอนเอาศีรษะลื่นลงมา เพราะศีรษะอาจจะกระแทกกับพื้นได้ เป็นเด็กดีมีน้ำใจ เด็กดีต้องรู้จักต่อแถวเข้าคิวและรอคอย ไม่ควรแทรกแถว ไม่ผลักเพื่อน รวมทั้งไม่ควรแย่งกันขึ้นบันไดของไม้ลื่นด้วย
สรุปเนื้อหาในวันนี้นะคะ อันตรายจากการเล่น การเล่นเป็นเรื่องธรรมชาติของวัยเด็ก แต่การเล่นที่ดีเป็นเรื่องสำคัญ หากเล่นในสิ่งที่เป็นอันตราย จะก่อให้เกิดการบาดเจ็บต่อตนเองและเพื่อน แบบฝึกหัดของเราในวันนี้ ให้นักเรียนเขียนวิธีป้องกันอันตรายจากการเล่นนะคะ ถ้านักเรียนเสร็จแล้ว ให้นักเรียนส่งงานคุณครูโดยส่งในไลน์ส่วนตัวของครูได้เลยค่ะ
จบไปแล้วนะคะ ความรู้ที่คุณครูนำมาให้นักเรียนในวันนี้ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจในเนื้อหา หรือว่าต้องการทบทวนเนื้อหาย้อนหลังนะคะ คุณครูก็มีช่องทางมาให้นักเรียนได้เรียนย้อนหลัง พร้อมกับทบทวนนะคะ ในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Live Worksheet นักเรียนนะคะอาจจะเคยได้ใช้มาบ้างแล้ว วันนี้นะคะครูก้อยขอแนะนำวิธีใช้อีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ใช้แพลตฟอร์มนี้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุด เดี๋ยวนักเรียนไปดูวิธีใช้พร้อมกับครูเลยค่ะ
การใช้ Live Worksheet ในการเรียนย้อนหลัง และการทบทวนในวิชาสุขศึกษา ขั้นตอนแรกนะคะ คุณครูจะส่งลิงก์พร้อม QR Code ให้นักเรียนในไลน์กลุ่มการเรียนนะคะ นักเรียนสามารถเลือกได้นะคะว่าจะกดที่ลิงก์หรือจะสแกนจาก QR Code วันนี้นะคะ คุณครูก็จะสาธิตการกดเข้าที่ลิงก์นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ นักเรียนจะได้พบหน้าตาแบบนี้ นักเรียนจะเห็นนะคะ ข้างบนนะคะก็จะมี YouTube เนื้อหาความรู้ที่เรียนในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถกดเข้าฟังเข้าดูได้ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้นะคะ ก็พบกับครูก้อยและก็วิชาสุขศึกษาอีกเช่นเคย ส่วนภาพข้างล่างนะคะจะเป็นภาพนิ่ง นักเรียนสามารถกดเลื่อนไปมาเพื่อศึกษาเนื้อหาได้นะคะ เมื่อนักเรียนศึกษาเนื้อหาจนเข้าใจแล้ว นักเรียนสามารถลองทำแบบฝึกหัดเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ได้นะคะ ซึ่งถ้านักเรียนคนไหนยังอ่านไม่ออกอ่านไม่ได้นะคะ คุณครูก็มีตัวช่วยคือนักเรียนสามารถกดฟังเสียงได้ค่ะ
คำชี้แจงให้นักเรียนกดเลือกข้อความที่เป็นการปฏิบัติตนในการเล่นที่ปลอดภัย เล่นสิ่งของที่อันตราย เล่นในสถานที่อากาศสดชื่น เล่นให้เหมาะสมกับวัย เล่นโดยไม่สวมรองเท้า ไม่เล่นตามกฎกติกา
จากคำชี้แจงให้นักเรียนเลือกกดข้อความที่เป็นการปฏิบัติในการเล่นที่ปลอดภัย นักเรียนก็กดนะคะที่หัวหมีได้เลยค่ะ ถ้านักเรียนทำทุกข้อแล้ว เราจะเช็คคะแนนกันนะคะ ให้นักเรียนไปกดที่ปุ่มสีฟ้า จากนั้นกดที่แว่นขยายเพื่อมาดูคะแนนของนักเรียน นี่คุณครูยกตัวอย่างนะคะ คุณครูได้3คะแนน แต่คุณครูเชื่อว่าถ้านักเรียนทำนักเรียนอาจจะได้10ทุกคนแน่นอน วันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนวิชาสุขศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1เพียงเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้าคุณครูจะนำความรู้เรื่องอะไรมาฝากนักเรียนให้นักเรียนติดตามนะคะ ในวันนี้สวัสดีค่ะ